ในยามที่ความชั่วร้ายคืบคลาน ชื่อของนายโชคคือปราการด่านสุดท้ายของหมู่บ้านแห่งนี้ พลังอาคมของเขาแข็งแกร่ง พอที่จะขับไล่ภูตผีปีศาจทุกตน เขาใช้พลังนั้นเพื่อปกป้องผู้อื่นเสมอมา
<laughs> หมอโชค ช่วยชีวิตผัวข้าด้วย มันจะเอาชีวิตผัวข้าไปแล้ว
มึง ไอ้หมอธรรม กูจะหักคอมึง
อาคมกูจะแผดเผาให้มึงแหลกลาน ออกจากร่างนี้บัดเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเราค่อยให้ดี เดี๋ยวข้าจะจัดยาไว้ให้
ขอบพระคุณคุณหมอโชคมาก ขอบพระคุณที่ช่วยผัวข้าเอาไว้
นายโชค หมอธรรมผู้เป็นทั้งความหวังและที่พึ่งสุดท้ายของคนทั้งหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นคุณไสยมนต์ดำ ภูตผีร้าย หรือไข้ป่าที่รักษาไม่หาย ทุกความทุกข์ร้อนของผู้คนจะถูกปัดเป่าด้วยอาคมและความดีของเขา สำหรับชาวบ้านแล้ว นายโชคมิใช่แค่หมอรักษาโรค แต่เขาคือผู้ปกป้อง คือเสาหลักของชุมชน ที่ทุกคนต่างฝากชีวิตไว้ให้
ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานดินแดนสนธยา
เช้าวันใหม่มาเยือน พร้อมกับความสงบสุขที่นายโชคเป็นผู้ปกป้องไว้ ทุกย่างก้าวของเขาเต็มไปด้วยความเคารพศรัทธาจากชาวบ้าน ทุกสายตาที่มองมา คือความเคารพศรัทธาที่มอบให้แก่เขา
อ้าว หมอโชค จะไปไหนแต่เช้าเลยจ๊ะ
เอาอยู่ยาไปให้คนป่วยนิดหน่อยจ้ะป้า
คุณยาย หมอโชคใจดีเหมือนเทวดาเลย
หมอโชค ขอบคุณเรื่องเมื่อคืนอีกทีนะ ถ้าไม่ได้หมอแล้วก็ ครอบครัวลุงชมคงแย่แน่ๆเลย
มันเป็นหน้าที่ของข้าอยู่แล้ว ไม่ต้องเกรงใจไปหรอก มีอะไรให้ช่วยก็บอกกันได้
ท่ามกลางความนับถือจากผู้คนมากมายนั้น มีเพียงสายตาคู่เดียว ที่ทำให้หัวใจของหมอธรรมผู้ยิ่งใหญ่กลายเป็นเพียงชายหนุ่มธรรมดา ที่มีความรัก สายตาของนางแก้ว
พี่โชค มาแต่เช้าเชียว มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
เห็นมันบานอยู่ข้างทาง มันสวยดีเลยเก็บมาฝากแก้ว
ขอบใจนะจ๊ะพี่โชค สวยมากเลย แก้วจะเอาไปทัดหู
นายเมฆชายหนุ่มผิวพรรณดีแต่งกายสะอาดสะอ้านด้วยเสื้อผ้าจากในเมือง เขาเดินตรงมาที่กลุ่มหญิงสาวแต่สายตากลับจับจ้องไปที่นางแก้วเพียงผู้เดียว
นั่น ในเมฆลูกเศรษฐีที่เพิ่งย้ายกลับมาจากในเมืองนี่นา
น้องแก้ว พี่เข้าเมืองไปเมื่อวานเห็นปิ่นอันนี้แล้วนึกถึงหน้าน้องแก้วขึ้นมาทันทีเลย ของเล็กๆน้อยๆหวังว่าน้องแก้วจะชอบนะ
เออ คือ พี่แม่จะดีเหรอจ๊ะ มันดูแพงเกินไปแก้วรับไว้ไม่ได้หรอก
สำหรับน้องแก้วแล้วไม่มีอะไรแพงเกินไปหรอก รับไว้เถอะนะถือว่าเป็นของฝากจากพี่ ผมของน้องแก้วสวยอย่างนี้ต้องคู่ควรกับของสวยๆงามๆสิ ความรักที่เขาคิดว่ามั่นคงดังขุนเขากลับถูกสั่นคลอนด้วยลมปากและของกำนัลเพียงชิ้นเดียว หมอธรรมผู้ยิ่งใหญ่ ขับไล่ปีศาจออกจากร่างของคนได้นับไม่ถ้วน แต่เขากลับ ไม่เคยรู้วิธีขับไล่ ปีศาจแห่งความน้อยเนื้อต่ำใจ ที่กำลังกัดกินหัวใจของเขาเอง ค่ำคืนนั้นหมอธรรมผู้ปกป้องหมู่บ้านได้ตายลงแล้ว มือที่เคยใช้ประคองคนป่วย และมอบชีวิตบัดนี้กำลังปั้นหุ่นเพื่อสาปแช่งและช่วงชิง ความรัก ความหึงหวงและความน้อยใจ ได้หลอมรวมเป็นยาพิษร้ายแรง เขากำลังจะทำสิ่งที่เลวร้ายที่สุด คือการใช้มนตราแห่งความมืดเพื่อบังคับหัวใจคนที่ตนรัก โดยไม่รู้เลยว่า ราคาที่ต้องจ่ายนั้น สูงกว่าชีวิตของเขาเอง น้องแก้ว พี่รู้ว่ามันอาจจะกระทันหันไปหน่อยแต่พี่ไม่อยากเก็บเอาไว้อีกต่อไปแล้ว ตั้งแต่ที่พี่กลับมา พี่ก็รู้ใจของตัวเองมาตลอดว่า พี่รักน้องแก้ว พี่อยากจะดูแลน้องแก้วไปตลอดทั้งชีวิต แต่งงานกับพี่นะ
พี่เมฆแต่ว่า เรื่องของแก้วกับพี่โชค
พี่รู้พี่รู้พี่รู้ทุกอย่างนั่นแหละแต่พี่อยากให้น้องแก้วเลือกอนาคตที่ดีที่สุดอนาคตที่สุขสบาย ไม่ต้องมาตากตามทำนาอีกต่อไป พี่จะดูแลแก้วอย่างดีที่สุดเลยพี่สัญญา นะจ๊ะแก้ว ให้โอกาสพี่นะ
อืม จ้ะ แก้วตกลง
คำตอบรับเพียงพยางค์เดียวแต่มันคมยิ่งกว่ามีดหมอเล่มใด ที่เคยสัมผัสกาย มันไม่ได้กรีดแค่เนื้อแต่มันเฉือนวิญญาณของเขาให้ขาดสะบั้น
ทำไม แก้ว ทำไมถึงทำกับพี่แบบนี้ ข้าดูแลเจ้า ข้ารักเจ้าสุดหัวใจ แล้วมันเป็นใคร มันมาจากไหน จิตติมิติวิญญาณัง จงรักกู จงหลงกู ไอ้เมฆจงพินาศชิบหาย
มนต์ดำที่หมายทำร้ายผู้อื่นกลับย้อนสอนเข้าสู่ผู้ร้าย อาคมที่เคยใช้ปกป้อง บัดนี้ได้ฉีกกระชากวิญญาณของเขาให้แหลกสลาย คุณงามความดีที่เคยสร้างสมมาทั้งชีวิต ถูกเผาไหม้ในกองเพลิงแห่งความริษยา ในคืนนั้น หมอโชคคนดีได้ตายไปแล้ว และสิ่งที่ถือกำเนิดขึ้นมาแทนที่คือ ปีศาจที่หิวโหย ปีศาจที่ถูกจองจำด้วยคำสาปของตนเอง ชาวบ้านเรียกผีตนนี้ว่า ผีโพง แสงตะวันที่เคยนำความหวังมาให้ บัดนี้กลับสาดส่องเพื่อตอกย้ำความอัปยศของเขา ร่างกายกลับมาเป็นมนุษย์แต่จิตใจได้แหลกสลายกลายเป็นสัตว์ร้ายไปแล้ว เขาคือผู้รักษา ที่กลายเป็นโรคร้ายเสียเองคือผู้ปกป้องที่กลายเป็นภัยคุกคาม
ข้า ข้าทำอะไรลงไป
และนี่คือชะตากรรมของเขา ต้องใช้ชีวิตอย่างหวาดระแวงในตอนกลางวัน เพื่อรอคอยการมาถึงของปีศาจในตัวเองเมื่อราตรีกาลมาเยือน
เมื่อคืนนี้เอ็งได้ยินเสียงไก่ร้องลั่นทุ่งไหมอีนวล
ได้ยินสิพี่ พอข้าออกมาดู ไก่ข้าก็หายไปตัวหนึ่ง แถมยังเจอรอยเท้าประหลาดประหลาดเต็มไปหมด เหมือนรอยเท้าคนแต่ก็ไม่ใช่
แถวริมบึงท้ายหมู่บ้านก็เหมือนกัน ข้าไปหาปลาตั้งแต่เช้ามืด เห็นซากกบซากเขียดตายกันเกลื่อนเลย เหมือนกับโดนฉีกกินสดๆหน้าขนลุก ชาวบ้านถึงลือกันว่าเป็นผีโพง
ไม่ ไม่จริง ไม่ ไม่จริง ไม่ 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 ไม่จริง มันไม่จริง มันไม่จริง มันไม่
ทุกค่ำคืนคือสงคราม สงครามระหว่างคนที่เขาเคยเป็น กับปีศาจที่เขากลายเป็น แต่ไม่ว่าเขาจะต่อสู้ดิ้นรนเพียงใด สุดท้าย ความมืดมิดก็เป็นฝ่ายชนะเสมอ และในคืนแห่งโชคชะตานี้ ความลับที่เคยพยายามซ่อนไว้ด้วยความเจ็บปวด ก็ได้ถูกเปิดเผย ผู้คนที่เคยยกย่องเทิดทูนเขาเป็นผู้ปกป้อง บัดนี้กำลังจะกลายเป็นผู้ไล่ล่า ประตูบ้านของนายโชค ค่อยๆแง้มเปิดออกอย่างช้าๆ ร่างผอมเกร็งของผีโพงที่มีเค้าโครงของนายโชค ค่อยๆก้าวออกมาจากความมืด ดวงตาสีแดงก่ำกวาดมองไปรอบๆอย่างหิวกระหายจังหวะนั้นเอง ป้านวลกำลังเดินตรวจเล้าไก่ เพราะกลัวว่าจะถูกขโมยอีก เธอถือตะเกียงอยู่ในมือ และหยุดชะงักเมื่อเห็นร่างประหลาดออกมาจากบ้านของหมอโชค เธอเบิกตากว้างด้วยความตกใจและหวาดกลัว
โอ้ยผีโพงช่วยด้วย ผีโพงมันออกมาจากบ้านหมอโชค
เกิดเรื่องอะไรขึ้น
เสียงอีป้านวลมันร้องว่าผีโพง ทุกคนจุดคบเพลิงไปดูที่บ้านหมอโชคเร็ว มันอาจจะทำร้ายหมอโชค กลุ่มชาวบ้านผู้ชายที่แข็งแรงถือครบไฟและอาวุธเท่าที่จะหาได้วิ่งตามไล่ผีโพงไปติดๆผีโพงนายโชควิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิตมันไม่ได้หันหลังกลับมาสู้ มีแต่ท่าทีที่ตื่นกลัวและสับสน มันวิ่งสเปะสปะจนไปถึงลานหินแห่งหนึ่งซึ่งเป็นทางตัน แสงจากคบเพลิงหลายดวงส่องให้เห็นร่างของผีโพงที่ผอมเกร็งตัวสั่นเทา เมื่อหันหน้ามาเผชิญกับชาวบ้าน ดวงตาสีแดงกล่ำเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ไม่ใช่ความดุร้าย ล้อมมันไว้ มันจนมุมแล้ว เตรียมตัวเข้าไป
ฆ่ามันเลยไอ้ปีศาจ
เดี๋ยวก่อนทุกคนหยุดก่อน ดูดูหน้ามันดีๆในแสงไฟนั่น คุณพระคุณเจ้าช่วยนนั่นมันหมอโชคกันเหรอ ผีโพงนายโชคเมื่อได้ยินชื่อของตัวเอง มันสะดุ้งเฮือกราวกับถูกกระชากวิญญาณ มันเปล่งเสียงร้องโหยหวนออกมา ซึ่งไม่ใช่เสียงคำรามของปีศาจ แต่เป็นเสียงร้องไห้ของผู้ที่หัวใจแหลกสลาย ก่อนจะอาศัยจังหวะที่ทุกคนตกตะลึงผึ่งเพริด พุ่งทะยานฝ่าวงล้อมออกไป และวิ่งหายลับเข้าไปในความมืดมิดของป่าลึก เสียงร้องไห้โหยหวนในคืนนั้น คือเสียงสุดท้ายของหัวใจที่แหลกสลาย เมื่อแสงสว่างแห่งรุ่งอรุณมาเยือน มันก็ได้นำชีวิตของหมอธรรมผู้ยิ่งใหญ่จากไปพร้อมกับความมืดมิด ไม่มีใครรู้ว่าสิ่งใดที่ฆ่าชีวิตของเขาไปกันแน่ จะเป็นมนต์ดำที่ย้อนเข้าตัว หรือหัวใจของเขาเองที่ไม่อาจทนรับความเจ็บปวดได้อีกต่อไป เรื่องราวของผีโพงนายโชค ได้จบสิ้นลงแล้ว เหลือทิ้งไว้เพียงตำนานอันโศกเศร้า ของชายผู้เป็นที่รัก ที่ถูกทำลายลงเพราะความรัก และกลายเป็นปีศาจร้าย ด้วยหัวใจที่เปราะบาง ของความเป็นมนุษย์นั่นเอง เออเวรกรรมเวรกรรมจริงๆไม่น่าเลยหมอโชคเอ้ย ถ้าเมื่อคืนพวกเราไม่ได้ไล่ตามเขาไปเขาเขาเขาอาจจะยัง
มันไม่ใช่ความผิดของพวกเจ้าหรอก บางที ความตายอาจจะเป็นการปลดปล่อยให้เขาพ้นทุกข์ทรมานเสียที
หลังจากนั้นเป็นต้นมา ไม่มีใครในหมู่บ้านเอ่ยถึงผีโพงตนนั้นอีกเลย ทุกคนเลือกที่จะจดจำเพียงภาพของหมอโชคคนดีผู้ปกป้อง ที่ยอมสลายร่างของตนเองไปพร้อมกับปีศาจที่เกิดจากความรัก เพื่อไม่ให้มัน ได้ทำร้ายใครอีกต่อไป